You'll never be prom queen.
กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Fear Street นะครับถนนอาถรรพ์ที่จริงผมเคยดูภาคก่อนๆแล้วแหละมันมี 3 ภาคก่อนหน้านี้ แต่รู้สึกว่าเขาจะจบลงไปในตัวเขาแล้วนะครับ แต่ก็มีการเอาชื่อ Fear Street เนี่ยมาใช้ใน เรื่องล่าสุดครับ ซึ่ง Fear Street รอบนี้เนี่ยมาในธีมของ Prom Girl นะครับหรือว่าProm Queen นะพูดผิดนะครับ Prom Queen หรือว่า เป็น เจ้าหญิงพรอม ก็เป็นหนังที่เล่าย้อนไปนู่นแหละยุค 80 นะครับที่การเป็นเจ้าหญิงงานพรอมเนี่ยอาจจะเป็นความฝัน วัยเรียนของหญิงสาวที่เรียน วัยมัธยมใน เชดี้ไซด์นะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ผมรู้สึกว่ากลิ่นอายของหนังแล้วก็พล็อตเรื่องต่างๆเนี่ย มันดู ไม่ได้ต่างจากอี3ภาคที่ผ่านมาเลยนะครับคล้ายๆกันอยู่ดีๆก็มีคนมาไล่ฆ่าคนอื่นแบบไม่มีเหตุผลไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีที่มาที่ไป แล้วก็ ประเด็นคือ นักแสดงหรือว่า ตัวเอกของเราเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องแบบต้องเอาตัวเองออกมาอยู่ในจุดอับออกมาในจุดมืดๆเพื่อที่จะตัวเองโดนฆ่านะไม่เข้าใจอ่ะ คืออยู่ในงานก็ดีอยู่แล้วเดินออกมาทำไม อะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ อ่ะนั่นแหละ เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าเอาอย่างนี้ก่อนเพราะว่าเผื่อผมพูดถึงเนื้อหาบางส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยจะได้กลับไปดูนะครับ วันนี้นะครับฉายแล้วนะครับ Fear Street Prom Queen นะครับถนนอาถรรพ์ราชินีงานพรอมนะครับฉายแล้ววันนี้ใน Netflix ก็ไปชมกันมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในคลิปนี้นะครับคลิปนี้อาจจะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่ดูไปดูก่อนแล้วค่อยกลับมาฟังนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็กด subscribe กดติดตามแล้วก็มาเริ่มฟังกันเลยครับเรื่องแรกเนี่ยผมต้องชมก่อนว่าผมชอบ ความเลือดสาดอะไรใดๆนะครับแล้วก็ที่มันดูสมจริงมันดู นั่นแหละมันมีเยอะมากๆบางฉากก็คือแบบต้องเอามือป้องหน้าไว้แบบนี้เลยปิดตาไว้เลยนะครับคือ ขนลุก ทำได้ดีครับทำได้ดีฉากพวกนี้ทำได้ดีแล้วก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่นอกจากเรื่องแบบเลือดสาดแล้วเนี่ย หนังแทบจะไม่มีอะไรเลยครับแทบจะไม่มีน้ำหนักอะไรนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลอรี่ที่เป็นนางเอกเนี่ย แม่ของเขามีปมตระกูลเขามีปมเรื่องแม่เขาเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าหญิงพรอมอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นราชินีงานพรอมนู่นนี่นั่น ซึ่งนางก็เลยตัดสินใจลงแข่ง แล้วการที่ คุณตัดสินใจลงแข่งเนี่ยเป็นสมมุติว่าชนะงานพรอมเนี่ย มันจะเปลี่ยนอะไร <laughs> นางไม่ได้บอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนครอบครัวของนางยังไง แล้วก็ สิ่งที่ หนังพยายามใส่เข้ามาก็คือให้เห็นว่านางเนี่ยเป็น loser นะแต่ว่านางจะเป็นราชินีงาน prom ให้ได้ แล้วยังไง <laughs> เป็นแล้วยังไงนะครับเป็นแล้วยังไงต่อนะครับก็นั่นแหละรู้สึกว่าหนังมันไม่มีมิติแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำหนักมาให้ตัวละครขนาดนั้นนะครับปมนางเอกก็รู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบ แน่นจนที่เราต้องแบบต้องเอาใจช่วยเนาะก็เลยรู้สึกว่า ก็สนุกดีดูไปเพลินๆนะครับแล้วก็มาในส่วนของ ฆาตกรดีกว่า ผมรู้สึกว่าการไล่ฆ่าคนของหนังเรื่องนี้ มันดูไม่มีน้ำหนักอะไรเลยอะไรโอ้ยลิ้นพันกัน มันดูไม่มีน้ำหนักอะไรเลยครับ มันดู ไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไม เนาะ ซึ่งพอตอนเฉลยคนที่เป็นฆาตกรเนี่ย เอาจริงผมงงนะถอดหน้ากากออกปุ๊บ ใครวะ อ๋อพ่อของทิฟฟานี่นี่ก็คือเป็น ใช้คำว่าเป็นคู่แข่งนางเอกละกันที่นางเป็น ราชินีงานพรอมมาตลอดและปีนี้ก็จะเป็นอีกและนางอยากชนะอีกแค่นั้นเองนะครับ ก็เลย พอเฉลยจุดประสงค์หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะสาเหตุของการไล่ฆ่าคนแล้วเนี่ย ก็เพียงเพราะว่า ครอบครัวของทิฟฟานี่เนี่ยอยากให้ลูกสาวเป็นคนที่ชนะงานพรอมแต่เพียงผู้เดียว ก็เลยไล่ฆ่าคนที่มาเรียกอะไรร่วมประกวดทุกคน แต่จะบอกว่ามาไล่ฆ่าคนที่ร่วมแข่งขันทุกคนก็ไม่ใช่เพราะคุณพี่ฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าเลยไม่ว่าจะเป็น <laughs> อะไรนะ พ่อบ้านภารโรงคุณพี่ก็ฆ่างงแล้วก็อีกคนนึงที่เป็นเพื่อนสนิทของลูกสาวตัวเองคือผมว่าคนนี้ไม่น่าจะเป็นอะไรน่าจะรอดไม่รอด ฆ่าทำไม <laughs> ยังไงไม่ฆ่าคนนี้ลูกสาวคุณก็ชนะอะไรเงี้ยก็พุ่งมาที่นางเอกเลยสิคู่แข่งคนเดียวอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละมันดูไม่มีเหตุไม่มีผลแล้วก็กูจะฆ่าไงทำไมอ่ะก็จะฆ่าแหละก็เลยฆ่าหมดเลยโดยที่คนดูคืองงว่าทำไปทำไม แล้วคือตัวละครแต่ละตัวก็คือ อยู่ในงานก็ดีแล้วเดินออกมาให้ฆ่าเฉยๆเดินออกมาแบบ นั่นแหละมันดู <laughs> มันดูแบบหนังไม่มีอะไรอ่ะก็คืออ่ะออกไปออกไปจะได้โดนฆ่าสักทีจะได้มีเลือดเยอะๆไปเลยไปเลยไปมุมอับๆประมาณนั้นครับแม้แต่จะเดินไปเอาใบปลิวเนี่ย คุณพี่เปิดไฟหน่อยก็ได้คุณพี่มันมืด โอ้โห แต่ว่าฆาตกรก็ทำมาได้ดีนะครับ ชุดแดงเลยนะครับ ใส่หน้ากากนะครับ แต่อาวุธที่ใช้ในการไล่ฆ่าเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากภาคที่ผ่านมานะ ก็ถือขวานเหมือนเดิมนะครับ ถือมีดนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่นะครับ รู้สึกว่ามันก็คล้ายๆกับที่เคยดู Fear Street ที่ผ่านมาเลยนะครับ อันนี้ก็เอาชื่อมาใช้ แล้วก็มีฆาตกรไล่ล่าที่ไม่ค่อยมีเหตุผลที่หนักแน่นเท่าไหร่ นั่นแหละ แล้วก็พอไปจุด เรียกว่าจุดจบของตัวละครตอนท้ายเนี่ยที่ แม่ของทิฟฟานี่เนี่ยพยายามจะบอกว่า พ่อของเธอเนี่ยก็เคยเป็นแฟนฉัน แต่ว่าแม่เธอมาแย่ง แฟนฉันไปอะไรเงี้ย ก็เลยต้องมาไล่ฆ่า อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งนั่นแหละ ที่มาที่ไปของการเป็นฆาตกรทางบ้านเนี่ย มันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่า โดยสรุปแล้วนะครับ ใครอยากจะดูหนังเรื่องนี้ก็ผมคิดว่าดูเอามันได้นะ ดูเอาแบบเลือดสาดเลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยดูมาก่อน ไม่เคยดูภาคก่อนๆมาเนี่ย ก็ ถามว่าดูก็คงอาจจะมีเหนื่อยๆบ้าง เพราะว่าบางจุดของเรื่องคือมันไม่เข้าใจว่าทำไปแบบนั้นทำไมนะครับ แต่ก็นั่นแหละจุดประสงค์หลักของหนังเรื่องนี้ก็คงจะแบบถ้าจะให้ดูคนจัดการกัน คนตุย คนเลือดสาด แค่นั้นเอง ถ้าจะชอบอะไรสะใจ เลือดสาดเยอะๆ ฉาก ยุยๆนะครับจนต้องเอามือปิดตาเยอะๆเนี่ย ก็ผมว่าน่าจะ enjoy ได้ไม่น้อยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวผมนะหลายคนอาจจะชอบก็ได้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ชอบนะ ผมชอบนะครับ แต่ว่าแค่มีบางส่วนที่ผมรู้สึกว่า ไม่เข้าใจว่าทำไปทำไมแค่นั้นเองครับ ก็ได้คะแนนเรื่องนี้นะครับ เต็ม 10 คะแนนผมคงจะให้ไว้ที่ 4 คะแนนให้คะแนนเลือดสาดแล้วก็คะแนน ถ้าจะบอกว่ากดดันคะแนนแบบอันนี้เหรอ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แค่ให้คะแนน ฉากเสียวแค่นั้นเอง แล้วก็ กับอีกฉากหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจเลยเนี่ยก็คือ <laughs> มันดูหนังมันดูไร้ศีลธรรมยังไงไม่รู้อ่ะ คือนางเอกเนาะลอรี่เนี่ยแอบชอบเดวิด ซึ่งไอ้คนนี้เนี่ยมีแฟนอยู่แล้วคือทิฟฟานี่ แต่นางเอกเราส่งสายตาให้นะครับ แอบไปเจอกันแอบเก็บเสื้อไว้ให้นู่นนี่นั่น คือเฮ้ย เขามีแฟนแล้ว <laughs> มันดูอีหยังวะมากๆนะครับ แล้วโอเคอยู่ดีๆไอเนี่ยก็โอเคเลิกกับแฟนเลิกกับทิฟฟานี่เพื่อที่จะมาคบกับนางเอก ซึ่งก็มาเฉลยตอนที่ก่อนจะถูกฆ่าว่า ไม่ได้ต้องการจะคบแต่ต้องการจะได้แค่นั้นเองครับ ก็ อีหยังวะดีเนาะ จริงๆแอบสนใจตัวละครหนึ่งนะในเรื่องเป็นเพื่อนของ นางเอกชื่อเมแกนนะครับ คือนางชอบแบบทำอะไรมาแกล้งคนนู่นนี่นั่น คือผมรู้สึกว่าตัวละครนี้ดูมีมิติกว่าตัวละครที่เป็นตัวเอกซะด้วยซ้ำนะครับ เนาะ โอเคครับ ฝากกันไว้เท่านี้แหละ ฝากกด subscribe ให้ Mr. Steve Review กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ